ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้พลอยก็อยู่ในห้องน้ำที่เอสพัฒนานะจ๊ะ แวะมาจัดแต่งทรงผมก่อน เพราะว่ารู้สึกผมมันแบบ ยุ่งเหยิงนิดนึงนะ
ผมเยอะเกิน
ผมเยอะเกิน ก็เลยแวะมาจัดแต่งทรงผมนิดนึง ถูให้มันได้เป็นทรงอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อุ้ย งาน งาน
งานเข้าป๊อปคอร์นหกหมดแล้วตัวเอง ป๊อปคอร์นหก
เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยดูนี่ตายแล้วเดี๋ยวแม่บ้าน
เฮ้ยเราออกเรารีบไปก่อนไม่เก็บหรอกตัวเอง
เก็บ
หนังก็จะเล่น
หนังก็จะฉาย อะไรอย่างนี้ก่อน ก่อนที่เขาจะรู้รู้กันแล้ว
ไม่รู้หรอกไม่รู้นะ
อืม เราก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวไปคุยต่อข้างล่างดีกว่าปะถือนี้ไปด้วย นะ
หกคนหก
เดี๋ยวให้ดูชุดข้างนอกดีกว่าถือไหม
ไปเลย เปิดให้เขาด้วยเขาไม่มีมือ
เอออ่ะเปิดให้ โอ้ยอะไรอ่ะ วันนี้นะคะก็แต่งชุดนี้มา รู้สึกว่าจะยังรูดซิปไม่ดีนะออกจากห้องน้ำอุ้ยวันนี้ป้าเปิดมากเลยอ่ะ ป้า ก็วันนี้นะคะก็มาดูหนังเรื่องพี่มากพระโขนงนะคะ มาดูกับพี่วาอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาดูที่ เดอะมอลล์บางกะปินะมาดูที่ เอ่อเอสพนา มารวมนะคะ ก็โรงของเราก็ โรงสามนั่นเอง
โหนั่ง
ส่วนเบาะที่ได้นะคะ
นั่งหมดบอก
เบาะ วี ไอ พี นะ นั่งตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะเห็นห้องเราหรือเปล่า นั่งตรงนั้นแป๊บนึงก็ได้ก่อนเข้าโรง เมื่อกี้ป๊อปคอร์นหก
ต้องรู้เลยตัวเองป๊อปคอร์นหกไปตั้งเยอะ
ตรงนี้ก่อน เพราะว่าจะอยู่
เดี๋ยวนั่งไม่ตรงไม่ตรงเก้าอี้
ถ้านั่งไม่ตรงเก้าอี้นี่ก็ ก็ เพิ่งจะได้มีโอกาสมาดูนะคะวันนี้ จริงๆตั้งใจว่าจะมาดูตั้งแต่วันแรกเลยที่เข้าโรงแต่ก็ ไม่ได้เข้ามาดูเนาะ
วิงมาก
ฮะ
วิงมาก
วิง วันนี้นะก็แบบ
มาทั้งตู้ค่ะ
โอ้มายแบบว่าช่วยให้เราเกิด
หมดหลอด
<laughs> บ้าไม่ได้ถึงกับหมดหรอกก็วันนี้นะอยากเห็นไหมล่ะว่ามันวิ้งยังไงโอ้มาย นี่ค่ะอ่ะยืนให้ดู แต่ตรงนี้มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่แบบถ้าถ้าดูใกล้ๆจะแบบ ผิวอะ
เห็นบอมันระยิบระยับ
มันจะแบบระยิบระยับแบบเจิดอะ ไม่ว่าจะแบบด้านลงด้านหลัง ก็จะแบบ อ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบเดินมาให้ดูนะ เวลาถ้าเราไม่ทาใช่ไหมคะเวลาเราทา ให้เสริมบุคลิกให้เราดูดียิ่งขึ้นนะคะ
ตัวต้องพูดใกล้ๆ
อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ผิว อย่างนี้นะ แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เดี๋ยวรองเท้าหลุดอีกโอเคเดี๋ยวไปดูก่อนละกันนะ บ๊ายบาย